สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังความคืบหน้าล่าสุด คดีน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ลุงพลเปิดรถพิสูจน์ ยัดศพเด็กในถุงปุ๋ยทำไม่ได้ แค่ขับรถออกถนน คนเห็นหมด จากกรณีน้องชมพู่อายุ 3 ปีสูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร วันที่ 14 พฤษภาคม 2563 แต่ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นั้น วันที่ 26 กันยายน 2563 ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดถ้ำภูผาแอก นายนิ่มเงินนาม ผู้ใหญ่บ้านกกอก นำชาวบ้าน อาทิ พ่อน้องชมพู่ ช่างเบิร์ต นางนรินทร์หรือป้าถอน นางดอน นางอุ่น และชาวบ้านในหมู่บ้าน เพื่อเชิญพระแก้วมรกต หน้าตักกว้าง100 เซนติเมตร ฐานสูง 80 เซนติเมตร องค์พระสูง 160 เซนติเมตร ราคา 45,000 บาท จากวัดภูผาแอกด้านล่าง ขึ้นเขาไปประดิษฐาน ด้านบนถ้ำพระ หรือถ้ำอุโบสถ โดยชาวบ้านได้ช่วยกันนำไม้ไผ่ทำเป็นเสรียง ยกพระขึ้นไปด้านบน องค์พระแบ่งเป็น2ท่อน ส่วนฐานมีทีมผู้ใหญ่นิ่มและชาวบ้านช่วยกันยกขึ้นไป ส่วนองค์พระแก้วมรกต ทีมพ่อน้องชมพู่ได้ยกขึ้นไป แต่ละทีมใช้ชาวบ้านรวมกว่า 12 คน ตลอดทางมีการแวะพักมากกว่า 4 ครั้ง เพราะทางสูงชันและมีหินขวางอยู่มาก สำหรับองค์พระแก้วมรกตมีพระสมเด็จกิจจาทโรนำชาวบ้านอีก10 คนจากจังหวัดสมุทรปราการเดินทางมาเพื่อถวายที่วัดภูผาแอก เนื่องจากศรัทธาและเคยพูดคุยกับพระอาจารย์บุญมาเอาไว้ว่าจะนำมาถวาย ซึ่งไม่เกี่ยวกับความดังของหมู่บ้าน หรือคดีน้องชมพู่แต่อย่างใด แต่มีความศรัทธาจึงเดินทางนำพระมาถวาย ตลอดการนำพระขึ้นเขา วัดภูผาแอก สังเกตน้ำใจของกลุ่มชาวบ้าน รวมถึงผู้ใหญ่บ้าน และพ่อน้องชมพู่ที่ช่วยกันอย่างสามัคคี ไม่ได้มีการพูดถึงคลิปเสียงผู้ใหญ่บ้านหรือเรื่องคดีแต่อย่างใด ขณะที่ครอบครัวลุงพลไม่ได้เดินทางมาร่วมงาน คาดว่าติดแขกที่เดินทางมาให้กำลังใจที่บ้านในช่วงวันหยุด หลังจากชาวบ้านได้นำพระขึ้นไปถึงบริเวณด้านบนวัดภูผาแอก มีการประกอบองค์พระ ซึ่งแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนฐาน ส่วนองค์พระ และส่วนยอดเศียรพระ โดยมีพระอาจารย์บุญมาเป็นผู้ประกอบพิธี ประดิษฐานองค์พระ และนำยอดเศียรพระแก้วมรกตประกอบด้านบน จากนั้นคณะเจ้าภาพที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำธูปเทียน ธูปบูชามาประกอบพิธี และกล่าวคำถวายแด่พระแก้วมรกต ภายหลังเสร็จพิธีต่างคนต่างเดินทาง แยกย้ายกันกลับบ้าน โดยนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่มีการโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กขอบคุณผู้ที่มาให้กำลังใจข้อความว่าขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจแม่กับครอบครัวมาโดยตลอด วันนี้แม่ได้เห็นแล้วว่าทุกคนหนักแน่นมั่นคงแค่ไหนที่จะยืนหยัดเคียงข้างเรา เกือบ5 เดือนแล้ว ที่เราไม่ได้ยินเสียงชมพู่ไม่ได้เห็นรอยยิ้มไม่ได้กอดหอมแก้มกันทุกเช้าตอนอุ้มลงบันไดทุกนาทีที่ดำเนินชีวิต เรายิ้มได้ด้วยลมหายใจแผ่วบางก้าวที่เดินเหมือนร่างกายไร้น้ำหนักเราขาดอะไรไป เวลานี้ข้าพเจ้ายอมรับว่ากำลังใจมีค่ามีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตมากที่สุดขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่เชื่อมั่นในความดีของเราเชื่อมั่นในความรักที่คนในครอบครัวมีต่อชมพู่ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ทีมข่าวเดินทางมาที่บ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่พบว่าบริเวณข้างบ้านได้มีการถมดิน200 คิวโดยจะมีการปรับพื้นดินและขยายทำเป็นร้านค้าชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านตั้งร้านขายได้อย่างสะดวกโดยไม่กีดขวางการจราจรบริเวณริมทางเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้าน ลุงพลเปิดใจว่าภายหลังที่ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานและตำรวจบอกกับป้าแตนว่ายังไม่ตัดประเด็นความสงสัยในตัวตนทิ้งสงสัยเรื่องกระสอบรวมถึงเวลา7 นาทีส่วนตัวไม่ทราบว่าทำไมถึงยังสงสัยในประเด็นเหล่านี้ ไม่ทราบว่าตำรวจเจออะไรเกี่ยวกับเรื่องกระสอบแต่ตัวเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตำรวจเลือกแต่กระสอบใบที่ตนเองจับด้วยมือเปล่าและเลือกกระสอบที่ผ่านการใช้งานเท่านั้นรวมแล้ว2 ใบ ขณะที่ประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ออกจากบ้านไปวัด รวมถึงรับพระก่อนออกไปส่งที่วัดภูกระโร้น ส่วนตัวก็ไม่ได้กังวล เพราะทั้งหมดคือการคาดการณ์ ช่วงเวลาที่พอจะจำได้เท่านั้น ทั้งนี้ในประเด็นที่ตำรวจสงสัยแล้วบอกกับป้าแตนว่าลุงพลพูดไม่หมดลุงพลยังโกหกก็เป็นเพียงแค่ความคิดของตำรวจบางคนที่คิดไปเองหรือไปฟังข้อมูลจากคนบางคนในหมู่บ้านแล้วเอามาวิเคราะห์ ส่วนตัวไม่ได้เครียดเพราะถ้าหากนำผลดังกล่าวมาวิเคราะห์ตนเองก็บอกได้ว่าเป็นทั้งผลดีและผลเสีย ส่วนตัวขอยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดไม่โกหกป้าแตนหรือแม้กระทั่งช่วงเวลาและการใช้ชีวิตในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 หรือคืนวันที่ 10 พฤษภาคม 2563 ดังนั้นการเจอกับตำรวจเมื่อวานตัวเองยังคงจำยืนยันเหมือนเดิมว่าจะไม่เปลี่ยนคำให้การและเคยให้การแบบไหนก็จะเป็นไปแบบนั้น ไม่มีเพิ่มหรือลด ขณะที่ประเด็นชาวบ้าน เดินทางไปที่วัดภูผาแอกโดยมีการถวายพระแก้วมรกตนั้นส่วนตัวเพิ่งจะทราบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยไม่มีใครบอกหรือประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน ตนเองจึงได้อยู่ที่บ้านเพื่อปรับพื้นดินที่ดินสำหรับขยายและทำเป็นร้านค้าให้กับชาวบ้านมาค้าขาย โดยกระสอบที่ก่อนหน้านี้ตำรวจได้เข้ามาที่บ้านลุงพลและได้ยึดไปตรวจสอบเป็นกระสอบถุงปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งจำนวน2ใบ ขนาดความกว้าง58เซนติเมตรและยาว52เซนติเมตร เทียบกับความสูงของน้องชมพู่คือ85เซนติเมตรโดยทีมข่าวได้วัดความสูงของกระสอบได้92เซนติเมตรจะพบว่าขนาดกระสอบมีความสูงกว่าเด็กประมาณ7เซนติเมตร ส่วนข้อสมมุติฐานกรณีการซ่อนเด็กเอาไว้ในกระสอบมีการผูกเชือกที่ปลายกระสอบ จากนั้นอาจมีการยกขึ้นรถกระบะนั้นทีมข่าวได้ทดสอบข้อสมมุติฐานดังกล่าว2แบบคือ แบบที่1ซ่อนเด็กในกระสอบแล้วมัดปลายโดยทีมข่าวได้ใช้ถังน้ำจำนวน3ถังหากต่อเรียงกันแล้วมีความสูงประมาณ85เซนติเมตรมีความใกล้เคียงกับตัวน้องชมพู่ แบบที่2ยกกระสอบไปไว้บริเวณจุดพักเท้าของคนขับ จากนั้นลดกระจกลงทั้งสองฝั่งทดสอบระดับสายตา โดยมีลุงพลนั่งอยู่ในบริเวณจุดคนขับทีมข่าวได้ทดสอบมองทั้งสองฝ่ายทั้งแบบมองผ่านสายตาและเดินขยับเข้ามาใกล้ประตูรถ มีการทดสอบสังเกตจะเห็นปลายกระสอบด้านบนที่เหลือจากจุด ที่มีการมัดเอาไว้โผล่ขึ้นมาเล็กน้อย ทีมข่าวทดสอบโดยให้ลุงพลกดปากกระสอบลงโดยอำพรางส่วนที่เหลือของปากกระสอบเพื่อบังสายตาคน หลังจากที่ลุงพลได้กดกระสอบลงระดับสายตาไม่สามารถมองเห็นได้และเห็นเพียงลุงพลอยู่บริเวณจุดคนขับ แต่หากนำกระสอบไปวางไว้บริเวณจุดดังกล่าวก็จะไม่สามารถมีใครนั่งโดยสารมาได้เพราะไม่สามารถเว้นพื้นที่เอาไว้สำหรับจุดพักเท้า และหากยืนบนถนนห่างจากรถ4 เมตรจะมองไม่เห็นกระสอบในรถ นายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่บอกว่าในวันที่ไปส่งพระกระสอบข้าววางอยู่ด้านหลังกระบะเพราะเนื่องจากบริเวณหลังคนขับมีป้าแตนนายม็อกนางนรินทร์นั่งโดยสารมา ส่วนข้างคนขับก็คือครูบารัต จึงทำให้ไม่มีพื้นที่วางกระสอบภายในรถ จากนั้นเมื่อส่งพระเสร็จแล้วระหว่างทางพบว่าฝนตกตนเองจึงได้ยกกระสอบข้าวเอามาไว้บริเวณหลังคนขับลักษณะจับนอนเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับจุดพักเท้าให้กับนายม็อกและนางนรินทร์ส่วนป้าแตนได้ย้ายไปนั่งบริเวณข้างคนขับ กรณีที่ตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการวางกระสอบเอาไว้บริเวณข้างคนขับ ไม่สามารถเป็นไปได้เพราะถ้าหากตอนไปภายในรถ ก็จะมีครูบารัตนั่งไปด้วยส่วนขากลับป้าแตนก็ได้ย้ายจากด้านหลังขึ้นมานั่งบริเวณด้านข้าง